สรรพคุณของเปลือกและต้นโกงกางนะคะนำมาต้มกับน้ำใช้ชะล้างรักษาบาดแผลเรื้อรัง หรือจะใช้น้ำจากเปลือกต้นก็ได้ค่ะ เปลือกและต้นของโกงกางนำมาต้มใช้เป็นยาพอกช่วยห้ามเลือดได้ดีนะคะ แล้วก็ช่วยสมานแผล หรือจะใช้ใบอ่อนเคี้ยว หรือตำให้ละเอียด แล้วก็นำมาพอกบาดแผลสด แล้วก็ห้ามเลือดได้เช่นกันค่ะ นำเปลือกของต้นโกงกางมาช่วยรักษาอาการแก้บิด บิดเรื้อรัง โดยการใช้เปลือกต้นนำมาต้มกับน้ำดื่ม หรือจะใช้น้ำจากเปลือกต้นนำมากินก็ได้เช่นกันค่ะ ใช้เปลือกต้นนำมาต้มกับน้ำดื่ม เป็นยาแก้ท้องร่วงได้อีกนะคะ หรือจะใช้น้ำจากเปลือกต้นนำมากินเป็นยาแก้ท้องร่วงได้เช่นกันค่ะ สรรพคุณของโกงกางช่วยแก้อาการคลื่นเหียนอาเจียน